ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะ เด็กหญิงกวินตาคำพันธ์และเด็กหญิงเปรมสุดาศรีบัวขาวค่ะ ตามด้วยดรัมเมเยอร์ทั้ง 5 ไม้ของเราทั้ง 6 ไม้ของเรานะคะ เด็กหญิงกนกพรโพสว่าง เด็กหญิงกัญญนัทจันสุข เด็กหญิงณัฐนันท์สุขา เด็กหญิงวิไลพรวงใหญ่ เด็กหญิงสุธิดาโนคำเด็กหญิงนัชนกสิทธิโชคค่ะ
ครับผมนี่คือโรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ครับ ตามด้วยนะครับขบวนนะครับ เป็นขบวนธงทิวนะครับ อย่างที่บอกครับดุริยางค์ชุดน่ารักมากครับ
โอ้ เราชอบชุดนี้ค่ะพี่ว่าคะ
เป็นชุด
ยำยโสธรนะคะ
ย้อนยุคด้วย colorful ทีเดียวนะครับ
colorful มากมายค่ะ
สุดยอดทีเดียว ตอนนี้นะครับคณะนะครับในส่วนของคณากรดรัมเมเยอร์นั่นเองกำลังแปรรูปขบวนนะครับ
ค่ะ
ต่อหน้าท่านประธานเบื้องเคารพท่านประธาน และแขกผู้เกียรติที่มาร่วมงานครับ
ค่ะ มาด้วยชุดสีเขียว สวยงามมากจริงๆเลยทีเดียวเชียวค่ะ
ครับผมกำลังแปรรูปขบวนอยู่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับ
งดงามมากเลยนะคะ
และนะครับโรงเรียนนะครับ ข้อมูลโรงเรียนในส่วนของเรียนนครชัยประชาสรรค์นะครับยังได้รับรางวัลนะครับ สถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice นะครับประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ ระดับเขตตรวจราชการที่ 10 ลำดับที่ 4 ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางครับ และยังได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับสถานศึกษาขนาดกลางนะครับโครงการขยะ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School นะครับ รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นครับ
ค่ะ
นักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับในปี 2565 ด้วยนะครับ รางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับตามมาด้วย
ใช่ค่ะ ตามมาติดๆด้วยขบวนเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
เชียร์ลีดเดอ ร์นะครับ The Rainbow นี่เอง
มาด้วยกระโปรงสีรุ้งเลยค่ะพี่วาวค่ะ
น่ารักทีเดียวนะครับ
สีสันสวยงามค่ะ
ในส่วนของสีรุ้งกระโปรงสีรุ้งส่งเสริมด้วยนะครับเนี่ย
ตามด้วยทีมอนุบาลนครชัยค่ะพี่วาวค่ะดูสีสัน
นะครับ
colorful มากเลยค่ะ
ตามมาด้วยคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนนครชัยประชาสรรค์
ดูเหมือนว่า
และนะครับ
พี่เบาขา
ครับ
จะมีคนที่มีความสุขถือคทาใส่แว่นดำยิ้มแฉ่งน่ารักจริงๆเชียวค่ะ
ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ และคณะคุณครูครับโรงเรียนนครชัยประชาสรรค์ครับนำโดยท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ ค่ะโรงเรียน ณัฐพรชัยศรีค่ะ
ณัฐพรชัยศรีผู้อำนวยการสาวสวยและเก่งนะครับ อีกท่านหนึ่งทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนต่อไปครับนะครับขบวนต่อไปครับ ขบวนต่อไปเป็นขบวนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบล